สวัสดีครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมีรายการอาหาร ก็จะมี หมูกระทะนะครับ
ของเราเลยบอก
หมูกระทะนี่ ได้รับความเอื้อเฟื้อจาก ชลธารรีสอร์ทนะครับ นำมาให้ฟรีๆแถม ในฐานะที่เป็นแขกวันแรกคนแรก ได้เป็นแขกประจำนะครับ มาประจำ นะครับ เราก็จะมี
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดจากชัยนาทนะครับ ก็ยังเหลืออีก1ถุงซื้อมา3ถุงนะครับ
ปลาเผา
แล้วก็มีปลาเผา นะครับ อันนี้ปลาอินทนนท์เลยครับ ปลาเผา
ปลาเผา
นะครับ ก็จะมี
ไม่เอาน้ำจิ้ม KW ใช่ไหม
อาหารมากมายนะครับ อาหารมากมาย เตรียมไว้ ครับ มีไก่
เอาหมูออกมามันจะได้น่านั่งอ๋อมัน
หมุนโอ่งไก่อบโอ่งอยู่นะครับ เรายังไม่ได้แกะมานะครับ มีผลไม้ คือขาดอย่างเดียวคือเราไม่ได้หุงข้าวนั่นเองครับข้าวสารก็เอามาครับ แต่เราจะกินหมูกระทะกัน นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเต็นท์ ที่ชลธารรีสอร์ทนะครับ จะได้ยินเสียงน้ำนะครับ น้ำไหลตลอดทั้งคืน เหมือนกับการทำนาดง ที่บุงเข้นะครับ เมื่อก่อนก็ ทำนาดงก็จะมีน้ำไหล จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอย่างนี้ตลอดทั้งคืนนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ด้านข้างก็จะมีคนมาพักอาศัยนะครับ ด้านนู้นก็จะมีนะครับ
นี่แหละ น้ำ
ด้านนู้นตรงลานนะครับ คนชอบกลางที่กลางลานก็มีเยอะนะครับ ครับ เรามีเพื่อนรอบข้างเยอะแยะนะครับ